สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางอีกแล้วค่ำสี่โมงแลงไปรับแม่สาวมาจากบ้านเนาะค่ะ มาที่บ้านเจ๊แดงเนาะ มานอนกินฉลองปีใหม่กันซะก่อน <laughs> ก่อนปีใหม่ค่ะ ไปรับมาแล้วทั้งรถนี่ล่ะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปเฮ็ดเวียกตลาดเมี่ยง
สั่งซื้อครีมเจ๊แดงมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะครีมจัดโปรลดราคาก็อยู่ที่ พันหนึ่งร้อย บาทค่ะ แคลเซียมห้าร้อยบาทยาสายตาสี่ร้อยเก้าสิบบาท สั่งเข้ามาได้ค่ะ ก่อนจะหมดโปรธันวานี้เท่านั้นนะคะ ยังอีกบ่กี่มื้อเด้อค่ะ รีบสั่งจองเลยไว้ ผู้ใดสั่งจองค้างไว้ก็ส่ง ถ้าสั่งถึงวันสิ้นเดือน เด็ดจากนั้นเฮาหลังปีใหม่เฮาก็ส่งให้คือเก่าเนาะค่ะ สั่งก่อนสั่งก่อนปีใหม่เฮาก็สิมี ลดราคาให้คือเก่า
สาม
เนาะของอาจจะไปถึงวันที่สี่ที่ห้าสิก็มีส่วนลดคือกันเนาะค่ะ จัดโปรเดือนธันวานี้เท่านั้นนะคะเนาะ ไก่ท่านผู้ชมถูกเลขมา นี่สิจัดโปร ท่านผู้ชมถูกเลขอีกงวดหนึ่งได้ในวันที่หนึ่งเอ้ยในวันที่สามสิบถูกเลขก็ฟ้าวสั่งกันเข้ามา เขาจะ หมดโปรวันที่ห้าของทุกปีเนาะทุกปีเขาก็เบิดโปรวันที่ห้า ปีนี้ก็เบิดโปรวันที่ห้าคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าวันที่สามสิบก็สิได้ไปปฏิบัติธรรม สิอยู่จักคืนอยู่นี่ ห่วงงานซั่นแหล้วเออ ห่วงงานยิ่งตัวเลขเข้านี่สิห่วงตัวเลข อ้าย ปฏิบัติธรรมปีนี้ก็เอาบุญเอากุศลให้เจ้าของให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านนำ เอามารับแม่สาวถามแม่สาวดูว่าเลขเพิ่นเข้าตัวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถามแม่สาววันนี้เดินทางมา เดินสกาวเป็นคนขับรถเนาะค่ะ ไปวัดปู ไปวัดปูมา ไปเดินสกาวมาต่ออุดรว่ามาราธอนค่ะ ไปเป็นไปเมื่อยก็เมื่อย เมื่อยเป็นเด็กก็ไป
ฝากติดตามเลยเด้อคลิปเรียฟ้าหนี้จากเด้อ
เนาะ มื้ออื่นไปไสเกาะ
มื้อก็สิไปบวงสรวงน้ำปู่อีกคือเก่าเลยล่ะ
ไปบวงสรวงกับปู่ นะคะ
เอาตัวเลขเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี ก็รอตัวเลขอยู่
บวงสรวงปีใดออกปีนั้นเด้
แม่น
เฮาก็สิไปหาตัวดีตัวเด็ดมาฝากท่านผู้ชมคือกัน
แม่น
เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะ เปิดดวงเปิดโชคนำเพิ่น ขอขมากรรมเฮ็ดทุกอย่างนะมื้ออื่นนะ
อ่าบ่รู้ต้องไปรอเบิ่งก่อนนี่
เปิดดวงเปิดโชค ทุกอย่างเพิ่นบอกแม่น่ะ ทุกอย่างเลย เปิดดวงเปิดโชคขอมากรรมแล้วก็ ทุกอย่าง เปิดทุกอย่างเนาะค่ะ กำลังเดินทางไป เดี๋ยว ไปสัมภาษณ์แม่สาวกันนะได้ตัวเลขตัวใดเนาะค่ะ ฝันว่าจั่งใดก่อเมื่อคืน
ฝันว่าเด็กน้อยมันนั่นย่างเข้ามาหน้าบ้านแล้วมันก็นั่งลง
อืม
นั่งลงแล้วมันก็ว่า ยาย เลขออกเก้าเจ็ดเลขออกเก้าเจ็ดเลขออกเก้าเจ็ดเวลา
เออ
ว่าซั่นว่าในใจข่อยข่อยก็ว่ากูซื้ออยู่ได้แล้วว่าข่อยก็บ่หวานบ่
อืม
เฮ้อเก้าเจ็ดกูก็มีเว้ยว่าซั่น
อืม
ข่อยว่า
มีอยู่บ่
นะ
มีอยู่บ่ซื้อไว้อยู่บ่
มี มีนั่นล่ะเว้ยเนาะ
เจ้าซื้อไว้อยู่บ่
เก้าเจ็ดขึ้นต้นเลยเว้ย
โอ้เก้าเจ็ดติเฮ้ยเขาเจ้าบ่มีเออเก้าเจ็ดมันเคยถูกบ่ล่ะถ้าบอกนะเคยถูกบ่
อันผู้เทียนกับพ่อมาบอกผัวมาบอกก็ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลย
เป็นโตเลย
ถูก ถูกตรงเลย
อ๋อมาบอกเที่ยนี้เด็กน้อยมาบอก
เออเด็กน้อยมาบอกเด็กน้อยผู้หญิง
อ๋อ
สิซ้ำอีตัวอันลูกสาวว่าลูกสาวหลายเรียนเลิศเนาะผู้นั้นเนาะ
ปอเปี๊ยะ
บ่แม่น
ปอเปี๊ยะ
ผู้หญิงแหม
อ๋อปลา
ผู้เออผู้ซ้ำนั่นล่ะ
ปลา
ยายซั่นย่างไวๆมานั่งพับเพียบลง
เออ
นั่งพับเพียบลงเลขออกเก้าเจ็ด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 มันดีใจแหม
บ่
เออมันเฮ็ดจังซี่เลขออกเก้าเจ็ดเลขออกเก้าเจ็ดเฮ็ดอยู่จังซี่
โอ้คันฝันจั่งซั้นก็ใส่เต็มที่แล้วเป็นผู้อื่นก็ใส่คือกันเนาะเป็นผู้ใดก็ใส่คือกันล่ะ
ข่อยเลยว่าเฮ้ย
ฝันคักฝันแหน่ปานนั้น
เก้าเจ็ดกูก็มีเว้ยซั่นข่อยว่า
อ๋อ
ข่อยก็บ่ปากกูถือคือกันล่ะเก้าเจ็ดข่อยก็บ่ว่าเก้าเจ็ดกูก็มีเว้ยเว้าในใจ
ล็อกประตูบ่เวียดล็อกประตูไว้ได้เดือนเออ
ข่อยก็สิซื้ออยู่นั่นแหล้วมันเข้าข่อยเนาะแต่ว่า
บ่เข้าตาจักโต
ของข่อยเป็นลางเด้
ฮะ
เป็นลาง
เป็นล่างบ่เก้าเจ็ด
เออข่อยก็สิซื้อ
เขาเจ้าว่าลางคนว่าดับล่างเก้าลางคนหั้นว่าอั่น
ข่อยก็สิซื้อบนลางคือเก่าหั่นล่ะย้านมันไปคือจั่งเฮาซื้องวดข่อยเอาเจ้าเอาไปลงคลิปอะเนาะข่อยว่าหนึ่งเก้ามันออกเก้าหนึ่งอะน่ะเห็นบ่
อิหยังล่ะ อ๋อ
อยู่ในสูตรมันก็มี
ว่าของเจ้ามันตัวใดงวดก่อนเอาค่ะให้แล้วเนาะงวดก่อนนี่เนาะอ๋องวดนี้เนาะงวดก่อนคือให้น้อยโต
เออ ก็ก็จังว่านั่นล่ะ
งวดนี้คือหลายแท้
มันมันเป็นน้ำสูตรมันเป็นน้ำอันนี้ตัวมันเป็นน้ำงวดมันเจ๊แดง
อือ
งวดหน่อยก็หน่อยงวดหลายก็หลาย
บัดสิซื้อนำหั้น
เออ นั่นล่ะ
นี่นี่อ๋อนี่เก้าเจ็ดมันเป็นล่างนี่
ก็นี่ เป็นลาง
เป็นล่างมี
นี่ล่ะตัวสิซัดคักอะตัวหนึ่ง
อุ๊ย สองศูนย์เลขบ่มีศูนย์
<laughs> สอง สองศูนย์หม่องมันออกเก้าเจ็ดนั่น
เลขดับ
โอ้ย
เลขดับศูนย์
เขาข่อยบ่ดับเขาดับบ่ศูนย์
ตัวนี้มันตรงกันกับของคนหลายเดะนี่เก้าสองเก้าหนึ่งนี่แหม
เออ
นี่แหม
ก็ตัวนี่ขึ้นต้น
เก้าสองเก้าหนึ่ง
หนึ่งนี่เอาไว้ท้ายรถ
โอ้ยเขาเจ้าก็สิตาลายนำเนาะ
หลักหน่วยรถหนึ่ง มันดับหลักสิบ
<laughs> อ๋อ
เลขข่อยก็ยังเข้ากันกับประหัสเด้ประหัสเว้าอยู่
ตัวใด
ซุมมัน เก้าสองเก้าสองเก้า
หกสี่นี่ดิ
เออ
หกสี่นี่ดิ
เขาว่ามันดับสามดับหารบ่ของข่อยสูตรนั้นมันหก
เออ
ข่อยก็เลยเอาอั่น หกมาใส่สี่
อ๋อ
ตะกี้มันออกเลี่ยนๆเลยมันเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยอันเนี่ยตัวนี้
อืม
บัดนี้มันไปอยู่หลักสิบ ไปซื้อเมียงอุดรแล้ววัดบ่มีเขาบ่ขายให้ติดสี่
ตัวใดติดสี่ติ
ติดสี่เขาบ่ขายจักตัว
อ๋อ ซื้อตัวไหนก็ได้ขอให้มีสี่เขาก็ย้านนอตตี้ก็ว่าเจ้าอื่นก็ว่า
เออ บ่ขายเลย
เนาะค่ะ
เลขห้าเจ็ดกันจ่ายเครื่องเดียวได้เจ๊แดงอยู่หั่น
บ่ บ่
โอ้ย
เอาเพิ่นฝันได้เก้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
เก้าเจ็ดเออ
แม่นฝันได้เก้าเจ็ด
ตัวเดียวโคโล
ว่าเขามาบอก สิได้กินบ่
<laughs>
อืม
ซื้อตัวมันกัดมันออกมากับโอ้ยมันสิว่าแล้ว แน่นว่าเดีย
สี่เก้าเจ็ดจ้ะ
มักบ่
เอาสี่มาใส่แม่
ฮะ
สี่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่
สี่
ของเจ้าบ่มีเก้าสี่เนาะในนี่
สี่ สี่เก้าเจ็ด
คือบ่มีเก้าสี่
เฮ้ยมันดับข่อยบ่ซื้อแหม
บ่
เออ <laughs> บ่เจ้าซื้อก็สร้างเจ้าก็บ่ว่าเขาบ่ซื้อกันว่าดับก็เขาบ่เอา
เอ้ย บ่ บ่ ดับบนหรือล่าง
ซึ่ง ส่วนมากก็ ก็ ออกล่างออกได้
อ๋อ
แต่ว่าข่อยบ่รับล่าง <laughs> ข่อยบ่ท้ามันไปล่างเลยมักไปล่าง
อ๋อ ดับเก้าสี่พันนะ
แต่ว่าแต่ข่อยก็บ่ซื้อแม่นสิล่างข่อยก็บ่ซื้อ มันดับ
อืมห้าสี่มันคือบ่มีในนี่
บ่มีแล้ว
อือ
หาดับแหม
อ้าวเขาเจ้ามาแฮงหาแหม
<laughs>
เอิ้ดมาแฮงหาทุกสำนัก เจ้ามาดับหยัง สิได้กินขนมบ่
อยากกินขนมก็เลยซื้อกินเอานี่แล้วนี่
อืม
ซื้อกินเอาบ่
เฮ้ย
ซื้อกินเอาเลยนี่
<laughs> ข่อยกินนมยกหนึ่งกับขนม ข่อยหิวข้าวบัดนี้นานมากว่ากูไปกินข้าวกันนะซั่นไปกินข้าวอีกบัดนี้ไปไปพ้อเขาก้อยกุ้งอีกกินอีก
ก็หิวคือกันเดะนี่ก็ได้
เออที่แรกข่อยขึ้นไป
เนียนอยู่
หิวคือกัน
นอนเทิงเรือนพู้นเดะ
มื้อแลงจักสิกินกับหยัง
ข่อยกำลังสิหลับเจ้าโทรมา
เอา
กินแรกก็บ่อิ่มบ่อยาก
ท่านผู้ชม แม่สาวเพิ่นก็ฝันที่ เก้าเจ็ดเนาะค่ะตรงๆเข้ากับเลขเจ้าของซื้อไว้แม่นบ่
โดนๆนั่นเที่ย
เออ
ฝัน
อืม
โอ๊ยมันหัวเราะเนาะหัวกันเนาะหัว อิกอิกพุ่นล่ะเฮ็ด <laughs> หัว
อื มมาหลอกบ่น้อแม่นมาหลอกบ่น้อ
ฮะ
แม่นมันมาหลอกบ่ บอกเลขแล้วหัวงิ่งๆ
มันตัวบ่ติ
มันบ่ตั๋วแหละ
<laughs> มันล้อเล่นบ่
ข่อยว่ามันบ่ตั๋ว
บ่
เออ เลขออกเก้าเจ็ดเลขออกเก้าเจ็ด
ถือก็บ่ได้กินแล้วบ่ได้ซื้ออยู่
เฮ็ดจังซี่เลย
แต่ว่าเลข เลขติดเจ็ดอยู่เดิ
เลขออกเก้าเจ็ดเลขออกเก้าเจ็ดจังซี่เลยว้ายว่าซั่นแหม
คันออกเก้าเจ็ด คันออกเก้าเจ็ดก็สิออกเจ็ดล่างแม่แม่
ฮะ
คันออกก็สิออกล่างเก้าเจ็ดน่ะ
ก็ยังว่ามันเป็นลาง
ข้างบนนี่ติดสี่แน่นอนแล้ว
เก้าหนึ่ง
ลางเลขข่อยมันลาง
เอาท่านผู้ชม เจ้แดงมักนำอยู่ค่ะติดเจ็ดงวดก่อนมันติดงวดก่อนมันติดห้ามันก็ยังออกแปดห้า เอางวดนี้สิจับใจซื้อนำเก้าก็มักอยู่แหม เก้าก็มักอยู่ เอา ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะเก้าเจ็ดเอาไปนำกันข้างล่างซื้อแต่ล่างบ่ต้องซื้อบนเนาะแม่
ผู้คนบนล่างอยู่ก็ยันมันไป มันเคยไปอยู่
ข้างบนก็ต้องติดสี่เก้าเก้าเจ็ดสี่เอา
มันหน่อยตัวแม่ซื้อบนล่างเหลือเลขตัวเดียวนึงเนาะ
ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมแค่นี้ละขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ
ก็ซื้อบซื้อบนหน่อย
ซื้อบนหน่อยๆติ
เก้าหนึ่ง
ๆอืม
อืม